สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อเลโก้ตัวนี้นะ มันชื่อว่าอะไรนะ รอย แอนด์ อริน นินจา ทีแมชใช่ไหมเนี่ย ใช่ โอเค แล้วก็ครับ รหัสก็คือ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ โอเค ถูกแล้ว แล้วก็มันจะสามารถรวมร่างกันเป็นแบบนี้ได้แบบนี้เลยสำหรับเก้าขวบแต่ผมยังไม่ถึงนะ ก็คือจะเล่าประวัติตัวนี้ให้ฟังนะ
อืม
ประวัติมันยาวอยู่ โอเค ก็คือ ผมอยากได้มาตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ ตั้งแต่อนุบาลสามแล้วจ้ะ ไม่ใช่สิ อนุบาลหนึ่งแล้วจ้ะ แต่อายุไม่ถึง ราคาก็แพงแพง พ่อเลยไปซื้อให้
อืม
แล้ว เมื่อวานผมเพิ่งไปฮ่องกงมาใช่ปะครับ ก็คือได้ไปฮ่องก็ได้มีโอกาสไปฮ่องกง แล้วก็ไปเจอมา เฮ้ย ราคาถูกกว่าที่ไทยอีก ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดู ไม่ใช่ดูภาพนะ เกือบสี่พัน ส่วนที่ฮ่องกงใช่ปะในโอกาสไปฮ่องกงก็เจอประมาณ ห้าร้อยเหรียญฮ่องกง ตีเป็น ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยสี่ สองร้อย ไม่ใช่ สองพันสี่สิบครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันสี่ร้อย โอเคครับ เราก็จะมาต่ออันนี้กันนะ ตามที่สัญญาไปเลย ตามที่สัญญาไปคลิปนั้นอะที่เราไปอะไรนะ มาเก๊าอะมาเก๊าก็อยู่ในฮ่องกงนะครับ แต่คนจะไม่ค่อยเรียกว่าฮ่องกง ก็เลยเรียกว่าฮ่องกงไปเลย แล้วจะแกะแล้วทำคลิป แกะเลย แกะเลย แกะ โอเค มีถุงหนึ่งถุงสองถุงสามถุงสี่ถุงจะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ซองเลโก้แบบนี้ ซองคู่มือเนาะ เราจะขออนุญาตฉีกซองเลโก้ ขออนุญาตฉีกซองอันนี้ก่อนนะ อ่ะ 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 ไอ้ยาอุ้ยยะนี่จ้าวินายไม่ช่วยฉันหรอ โอเค นี่ครับ มันจะเป็นซองเดียวแบบนี้เลย มันจะเป็นซองใหญ่ๆซองเดียวแบบนี้เลยนะครับ โอเค มันจะมีสองตัว รวมร่างกันได้เนาะ โอเค เนี่ย เราจะเริ่มจากอารินก่อนนะครับ เอาถุงหนึ่งก่อน ซึ่งอารินเป็นนินจามือใหม่แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมเขามีเข่านะ โอเค โอเค แกะตรงนี้ด้วย เอ้ยเก็บไว้ก่อนนะ ไม่ต้องใช้ โอเค เรามาต่ออารินกันก่อน เฮ้ยมัน ทุกคน นี่เราจะเขาจะมีตัวนี้มาแถมด้วย มันมันมีความสามารถหลายอย่างเลย ก็คือมันสามารถผลักดัน กดดันได้ ชอบเรียกว่ากัน โอเค ตรงนี้มันจะเป็นอาริน โอเค เอาหัวอารินมา ซึ่งหัวอารินจะเปลี่ยนหน้าไม่ได้นะ เพราะว่าอารินไม่มีความรู้สึก ก็เพราะว่าอารินเป็นมือใหม่ไง อารินจะอารินจะเขาเขาจะไม่รู้อะไร เขาก็เลยยิ้มตลอด <laughs> นั่นแหละ โอเคครับ ใส่หัวอารินเข้าไป แล้วหมวกเขาอยู่ไหนวะ เขาแถมหมวกมาปะเนี่ย นี่ไงหมวก ใส่เข้าไป เออแบบนี้แหละ ก็ขาไปไหนวะ ตัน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  ตันตันตัน โอเค อย่างนี้นะ อันนี้ตอนนี้ ซึ่งอารินเขาจะมีอาวุธก่อนที่เขาจะมาเป็นนินจาเนาะ ก็คือ แส้ครับ จำได้ไหมใน ในภาพยนตร์น่ะ ในในเรื่องนินจาโกโลกความโลกประสานน่ะ อารินเขาจะไม่มีดาบนะ แต่อารินเขาจะมี แต่อารินเขาจะมีสายยางแบบนี้แหละ แต่อารินเขาจะมีสลิงแบบนี้ นี่เสร็จละ โอเค ต่อไปเราจะต่อหุ่นยนต์ของอารินใช่ปะที่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ หัวมันจะ ซึ่งตัวมันจะใหญ่กว่า หุ่นยนต์ของนินจาโกทั่วๆไปนะ หน้าอกมันจะใหญ่กว่า นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกอันหนึ่งกันเลยวะ นี่ มานี้นะ แล้วก็ อะไรวะ นี่ โอเคเราใช้ตอนนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ ทั้งสองข้าง นี้เลยนะ ทำไมต้องใช้สีเขียวนะเหรอ เพราะว่าหุ่นของลอยหรือว่าอาจารย์ของอลินเนี่ย หุ่นมันจะเป็นสีเขียว ก็เลยต้องใช้สีเขียวบ้าง เดี๋ยวเรา นี่ นี้ แล้วก็ นี้เนาะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ให้ใช่ด้วย แบบนี้ก็จะเป็นตรงหน้าอกของอลินตรงนี้นะ ตรงสะโพกของอลิน สะโพกของหุ่นยนต์ของอลินเนี่ย ก็คือแต่เรียกผิดนะ ขอโทษด้วยนะ ต้องขออภัยนะครับ เจ็ดแปด แต่ก็ แบบนี้วางแบบนี้มันจะมีตัว ตัวที่เหลืออยู่ให้เอาอันนี้มาใส่ แล้วก็ นี่เก็บไว้ก่อนนะ โอโอเคเอาอันนี้เก็บไว้ก่อน ให้แชร์กงดูแลปะเนี่ยไม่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  โอเค จากนั้นเรานี่เราจะมาทำขั้นตอนต่อไป อันนี้ต้องนับปุ่มนะหนึ่งสองสามสี่ ลงไป put it down แล้วก็เอาอีกอันนึงมาเสียบแบบนี้ แล้วก็ เอานี้ใช่ไหม มาไว้บนนี้ ก็อันนี้ด้วย นี่ผมลอกเลียนหนูยิ้มหนูแย้มมาใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกอ๋อก็ถือว่าไม่ได้ลอกเลียน โอเคมันก็จะต้องตอบแบบนี้เนาะ จากนั้น ให้เราเอา อันนี้ สีทองนะที่มันเป็นปุ่มหนึ่งปุ่มแบบเนี้ย
เอาสาวเอามาตั้งหมดเลย
ให้วางอยู่ตรงโอ้ตายอุ้ยตายขอโทษเลยนะครับ วางตรงแบบนี้ แล้วตรงนี้แบบนี้ จากนั้นให้เอา ถูกปะเนี่ยจากนั้นให้เอานี้มาวางซับ มาวางทับไว้แบบนี้ ถูกปะเนี่ย แล้วก็เอาอันนี้มาวางทับไว้เหมือนกันเนาะ ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ อ๋อเข้าใจละ ทำให้เราวางตรง นี้โอเค แล้วก็ นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเอาตัวที่เราเก็บมาเนาะ แล้วก็ต่อไปแบบนี้นี่เป็นที่นั่งของอลินอลินจะสามารถเข้าไปนั่งได้แบบนี้เลย แล้วก็ แบบนี้เนาะ จากนั้นนี่เราเอาแผ่นอันนี้ มาต่อวางไว้แบบนี้ ใช่ปะเนี่ย เออใช่ ไม่ใช่สิ ต้องวางแบบนี้ครับ ทุกคนใกล้ๆตรงนี้ จากนั้น นี่ตัวนี้นะครับ ให้เรา เอาตัวนี้ มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ที่จริงตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานหรืออะไรก็ ก็บอกไปนะซึ่งตัวนี้ต้องมีพื้นฐานนะ แต่พื้นฐานก็ไม่ได้ใช้เยอะหรอกไม่เป็นไร ถ้าใครพอมีเทคนิคการต่อ ตัวนี้มาก็อาจจะรู้บ้างนะ แล้วก็หุ่นยนต์ของนินจาโกหลายๆตัว ที่มันเอานินจาโกที่มันเอานินจาเข้าไปใส่ได้อะ นี่แบบนี้ทุกคน หน้าอกละมันมันใกล้เหมือนตัวนี้แล้ว เห็นปะ ตรงหน้าอกก่อน โอเค แล้วก็เป็นแบบนี้ อะไรต่อโอเค ฉันจะใช้อันนี้แล้วก็อันนี้ นี่ ดันเข้าไปแบบนี้ จากนั้น ให้เราใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ ตัวที่มันเป็นตัวที่มันเป็นที่หนีบสองด้านแบบนี้ จากนั้น ไม่ใช่สิเอาออกก่อน ก็ใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็ใส่อันนี้ มันเป็นอะไรวะ อ๋อใช่เป็นหน้าอกอารินมันเป็นหน้าอกของหุ่นยนต์อารินตัวนี้ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ มันยังไม่เหมือนหรอกครับเพิ่งต่อ แล้วก็แบบนี้ จากนั้นก็เอานี้มาต่อ แบบนี้ แล้วก็ เอาตัวที่มันคล้ายๆเข็มขัดเนี่ยตัวเนี้ย มาวางไว้แบบเนี้ย มันคล้ายตรงเข็มมันคล้ายๆตรง ตรงตรงกลางของเข็มขัดอะอะไรมันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ จากนั้น ก็ให้เราเอาอันนี้มา ถ้าใครดันไม่ได้ ให้ใช้ตัวนี้นะ ดัน ใช้ยังไงวะ อ่ะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นให้เราเอาสองอันนี้ มาประกบกันแบบนี้ สองชั้น จากนั้นก็เอา เสียบเข้าไปแบบนี้ เสียบสุดๆเลยครับ จากนั้นให้เราดู นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ มันจะเหมือนหัวปลาฉลามใช่ไหม ให้เราเอามัน มาเสียบแบบนี้จะเหมือนเป็นเท้าชนใช่ปะอ๋อไม่ใช่เท้านะครับ แล้วก็เอามาต่อกับตรงนี้ ไม่ใช่ ผมวางผิดด้านครับทุกคนขออภัยด้วย ผิดด้านหมดเลย ต้องเอานี่มาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็อันนี้ เป็นภาษาจีนผมจะอ่านไม่ออกนะ ผมก็เลยติดมั่วๆไปแบบนี้เลย จากนั้นก็เอามาใส่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้อันนี้เขาก็สามารถเข้าไปนั่งอยู่ตรงนี้ได้แล้วนะ มันต้อง เอาดาบเขาออกก่อนนะ อีกจะได้เป็นลำตัว โอเค อลินแล้วก่อนนะ พ่อเมื่อแขนยังเอาลงก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็ นี่ ถ้าแบบนี้เนาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโอ้ ยี่สิบสองก็แบบนี้